กราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจับแฮนด์ เที่ยวนะฮะ และที่นี่ฮะยังเป็นที่เดิมนะฮะที่เดิมของลุงหนึ่งเองนะครับบ้านชายทะเลรางจันทร์นะครับผม เอาบรรยากาศยามเย็นมาฝากกันนะฮะ ต้องบอกเลยนะฮะช่วงฤดูกาลตอนนี้นะครับปลายฝนต้นหนาวนะฮะ น้ำทะเลจะใสมากนะครับ แต่กล้องของลุงหนึ่งอ่ะ มันมองไม่เห็นนะฮะต้องขออภัยจริงๆนะครับ แล้วคลื่นไม่มีฮะพอคลื่นไม่มีคลื่นไม่สามารถ ดึง ประมาณว่าดึงขี้เลนจากทางด้านล่างขึ้นมาได้นะฮะน้ำเลยค่อนข้างใสนะครับวันนี้น้ำในคลองใสมากนะครับในคลองหน้าบ้านป้าเก๋นะฮะใสจริงๆครับผม และนี่ฮะบรรยากาศยามเย็นครับบ้านชายทะเลรางจันทร์นะครับ ช่วงเวลาตอนนี้นะฮะ 17:45 น.นะครับที่ลุงหนึ่งออกมาถ่ายนะฮะ สวยมาก ลุงหนึ่งโคตรชอบเลยนะฮะ แต่ชอบมุมนี้มากนะฮะมุมทางฝั่งเพชรบุรีนะฮะ ถ้าดูดีๆนะถ้ามองกันดีๆอ่ะจริงๆแล้ว ต้องมาอยู่ตรงนี้นะฮะจะมองเห็นภูเขานะครับผม ภูเขาทางฝั่งเพชรบุรีนะฮะ น่าจะเป็นแถวๆประมาณนะฮะต้องขออภัยจริงๆถ้าข้อมูลผิดพลาดนะน่าจะประมาณอยู่แถวๆ300ยอดนะครับผม เอาฮะวันนี้นะมีสาระนิดนึงครับ เอาวิวสวยๆมาฝากกันนะฮะบ้านชายทะเลรางจันทร์ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจับแฮนด์ เที่ยวทาง YouTube ด้วยนะครับผม สวัสดีทุกท่านครับ และยังเป็นเหมือนเดิมนะฮะถ้าบรรยากาศดีๆน้ำทะเลใสๆนะฮะทั้งลุงหนึ่งทั้งอาจารย์ก๊อฟนะครับจะออกมาเดินเล่นกันแบบนี้แหละครับ จริงๆอ่ะน้ำใสมากนะฮะมีปลาด้วยนะแต่กล้องลุงหนึ่งอ่ะไม่ดีนะครับเนี่ยเห็นมาตรงที่อาจารย์ก๊อฟชี้นะฮะมีฝูงปลาขึ้นนะครับ อาจารย์ก๊อฟยังบอกขึ้นอยู่เลยนะฮะแต่เวลาดูในกล้องมันมองไม่เห็นจริงๆนะฮะต้องขออภัยทุกท่านจริงๆนะครับ ตอนนี้เจ้าถิ่นกำลังเรียกปลานะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะเรียกปลาหรือไล่ปลาดี <laughs> อาจารย์ก๊อฟถามปลาทะเลนี่กินขนมปังหรือเปล่าไม่รู้นะ ไหนมองไม่เห็น ใช่มัน สายตาเรามองเห็นจริงนะแต่เวลาอยู่ในกล้องน้ำมืดตื้อเลย และที่สำคัญนะฮะสนับสนุนพวกเรา ทั้ง3ท่านด้วยนะฮะ ลุงหนึ่งอาจารย์ก๊อฟแล้วก็ป้าเก๋นะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามช่องจับแฮนด์เที่ยว ของพวกเรานะฮะทาง YouTube ด้วยนะครับผม ส่วนตอนนี้เก็บบรรยากาศกันไปนะฮะ นานๆออกมาทีนะครับเพราะว่าออกมาแล้วน้ำทะเลมันขุ่นนะฮะลุงหนึ่งก็เลย ไม่ค่อยอยากออกนะฮะภาพจะมาเหมือนเดิมๆนะครับ แต่วันนี้น้ำทะเลใสมากฮะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับทาง YouTube นะจ๊ะ และที่สำคัญตอนนี้นะฮะอาจารย์ก๊อฟบอกว่า ยอดไลค์ ยอดผู้ติดตามนะฮะครบ200ผู้ติดตามเมื่อไหร่นะครับช่องจับแฮนด์เที่ยวพวกเรา ทั้ง3ท่านนะฮะทั้ง3คน เดี๋ยวจะมีบอร์ดยืนพาย มาพายโชว์กันนะฮะที่ บ้านชายทะเลรางจันทร์นะครับ กับสถานที่แห่งนี้นะฮะ จะเปิดเป็นที่แรกและเป็นคนแรกนะครับที่มีบอร์ดยืนพายนะฮะอย่าลืมนะฮะ กดไลค์เยอะๆนะครับผมจับแฮนด์เที่ยว อาจารย์ก๊อฟชวนโดดน้ำแล้วโดดป่ะครับถ้าอยากโดดมาโดดด้วยกันครับผม อย่าลืมนะฮะ สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะผู้ติดตามครบ200เมื่อไหร่นะฮะอาจารย์ก๊อฟจะ ซื้อบอร์ดยืนพายนะครับ แล้วเราจะมาพายน้ำเล่นกันเอ้ยเราจะมาพายเล่นกันในทะเลบ้านชายทะเลรางจันทร์นะฮะ นอนหลับฝันดีนะครับบ๊ายบายครับผม